สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยื้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราพามาดูไม้มงคลรับโชคอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่านาทีนี้ควรมีติดบ้านไว้แล้วค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้นไม้ที่เรียกว่า ใบสวยมากนะคะ โชว์ที่ใบแล้วก็ใบเขียวนะคะ เป็นพุ่มกอสวยมากจริงๆค่ะ ต้นนี้คิดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีแล้วนะคะ ก็คือต้นโชคเก้าชั้นนั่นเองค่ะนะซึ่งลักษณะนะคะก็จะออกคล้ายๆกันกับเฟิร์นเลยค่ะ เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยมีชื่อที่เขาเรียกกันว่าหน้าวัวใบโชคเก้าชั้นนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Anthurium Renaissance นะคะ ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ไม้มงคลชนิดนี้ก็ยังจัดอยู่ในวงเดียวกันกับวงบอนค่ะ ก็คือวงอาราซีอีนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ ตัวต้นเองนะคะ ต้นเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะคะ ไม่มีเนื้อไม้ลำต้นเดียวข้อสั้นค่ะ เจริญเป็นกอ หมายถึงว่ามีลักษณะเป็นกอนั่นเองค่ะ มีรากอวบอ้วนนะคะ ออกตามข้อค่ะ ลักษณะของใบค่ะ เป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับค่ะ รูปใบเป็นรูปหอก ปลายแหลม โคนสอบ ขอบเป็นคลื่น เส้นใบย่อยเนี่ยมักโค้ง ขนานกับขอบใบก้าน มีร่องตลอดความยาวใบค่ะ แผ่นใบหนา และก็เป็นสีเขียวค่ะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เลยนะคะ ในคลิปเลยค่ะ ดอกเป็นช่อค่ะ เป็นแบบช่อเชิงลด มีกาบค่ะ ออกดอกตามซอกใบ ซึ่งเวลาที่แทงออกดอกออกมาเนี่ยก็จะออกมาตรงซอกของใบนะคะ ดอกย่อยเนี่ยมีจำนวนมากค่ะ จานรองดอกเนี่ยรูปใบหอก จานรองดอกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆใบอะที่อยู่ตรงดอกนะคะเพื่อนๆ มีสีเขียวอมม่วงค่ะ ดอกสมบูรณ์เพศ ทยอยบานจากโคนไปยังปลายช่อนะคะ เกสรเพศผู้บานพร้อมผสมก่อนเกสรเพศเมียค่ะ เรามาดูข้อมูลทั่วไปกันนะคะ ไม้มงคลชนิดนี้นะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของอเมริกากลางค่ะ และทวีปอเมริกาใต้นะคะเพื่อนๆ การปลูกเลี้ยงแล้วก็การใช้ประโยชน์เนี่ย การปลูกก็จะใช้เป็นวัสดุที่เก็บความชื้นได้ดีค่ะ เช่นกาบมะพร้าวสับ ต้องการน้ำปานกลางค่ะ แล้วก็ชอบแดดปานกลาง หมายความว่าเพื่อนๆสามารถใช้แค่กาบมะพร้าวสับเนี่ยปลูกก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ดินก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำก็เรียกว่าไม่ต้องรดน้ำจนแบบเป็นชุเป็นเรียกว่ามีน้ำขังนะคะ แต่สามารถอยู่ในพื้นในบริเวณที่ชื้นได้นะคะ แล้วก็ชอบแดดปานกลางก็หมายความว่าสามารถเอาไปวางไว้ ในพื้นที่ของออฟฟิศได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าต้องมีแดดนะคะแล้วก็อยู่ในแดดรำไรใครจะเลี้ยงแล้วก็มีสแลนข้างบนก็ได้เหมือนกันหรือเอาไปไว้ใต้ต้นไม้นะคะเหมือนอย่างต้นนี้นะคะที่บ้านที่สวนของแอดนะคะก็เอาไว้ใต้ต้นไม้ค่ะเรียกว่าเจริญงอกงามได้ดีมากนะคะแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากด้วยค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้การเพาะเมล็ดค่ะนะก็เพื่อนๆคนไหนที่ทำวิธีอื่นหรือว่าแยกหน่อหรืออะไรเงี้ยลองมาแนะนำกันได้นะคะถ้าใครที่ได้เลี้ยงโชคเก้าชั้นไว้นะคะการใช้ประโยชน์ค่ะก็เป็นไม้มงคลนะคะปลูกประดับในอาคารหรือว่าปลูกเป็นไม้กระถางไม้ตัดใบนะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่แอดเลี้ยงนะคะในสวนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะเนี่ยก็คือความที่โชคเก้าชั้นเองอะโตไวนะคะแล้วก็เลี้ยงค่อนข้างง่ายการที่เราได้เดินมาดูตรงมุมสวนตรงเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่แอดเองอะเวลาเลี้ยงต้นไม้แอดจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้นะคะแล้วก็ในความเชื่อที่บอกว่า ปลูกไม้โชคเก้าชั้นเนี่ยคือความเชื่อของคนโบราณเนาะแล้วก็คนทั่วๆไปสมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคนความเชื่อที่ว่าเราเชื่อว่าการเลี้ยงโชคเก้าชั้นนะคะจะทำให้เรามีโชคมีลาภนะคะมีสิ่งมงคลแล้วก็สิริมงคลเข้ามาในบ้านเราแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกัลยาณมิตรนะคะแล้วก็เป็นคนดีนั่นเองนะคะก็เรียกว่าเป็นคำพ้องเสียงด้วยนะคะที่มีคำว่าโชคเก้าชั้นนะคะเรียกว่ารับทรัพย์รับโชคเรียกสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะเพื่อนๆคนไหนมีโชคเก้าชั้นกันอยู่บ้างคะถ้าใครยังไม่มีก็ลองไปหามาปลูกได้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะขอบคุณการติดตามค่ะแล้วก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งค่ะชื่อช่องเกี่ยวกับบอนสีชื่อบ้านสวนยื้มละไมนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ